สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับครอบครัวเฮาคือเก่าพี่น้อง คำแสงหวานหน้า นี่ เอา
สบายดี พี่น้องจักต่อกะ สิลงหน้า
สิโลกาแล้วพี่น้องฝนตก
โมแล้วเมดละยั่งแต่ขาได้แหละ
โอ้
นะ
เฮ็ดได้มาไปเจ็บแต่ไข่
เก็บตังค์ให้เมียนั่งพี่น้องนี่
สยานมากเลย
เมียจม ท้องมือเลย บ่เฮ็ดก็บ่ได้
สมัยใหญ่อะแท้ๆ
นั่งแล้วเบิ่งก้นอย่าติ
โอ้ยน้อยเนืองไม่ก็นั่งได้
ไปนั่งผู้เดียวแล้วก็บ่ที่เลย
คือก็สิโกดนี่ก็
เออบ่ได้ส่งสินขาด
แล้วที่ ค่ะ
มันจับได้มันก็
ตอกลงทางแค่นะแค่
อยากตอกลงหน้าพี่น้อง ว่าสิไปตลาดมื้ออื่นไปบ่ไล่แล้วพี่น้อง
ถามเบิ่ง
น้ำได้
โอ้ย
ย่านมาอื่นพอแล้วโตกขัดพ้นบ่โตกขัดพ้นตกอีกอ่ะ
บ่ ก็บ่ได้ไปอีก
บ่ได้ไปแล้ว
<laughs> ว่า
จะไปทางไหนขับบ่ใช้เรื่องว่าไม่ทางเขา
ไป
มันนี่ก็ยุติแล้วบ่ได้ไปแล้วมัน
มื้อนี้NongLatกับแม่สิลงไปลกกาพี่น้องกินข้าวแล้วน้องก็สิลงไปลกกามื้ออื่นเฮาลงดำพี่น้อง
เบิดเบิดก็สิได้อยู่บ่10มัด
ทำได้ใช้จะ8มัดมันมื้อ น้องไล่เอาชีพ
กาสั่นนี่เฮ็ดมันใหญ่ก็บ่ไหลอีกเด้อเนาะ
บ่แล้ว
น้ำก็มีแน่แหละในคณะพี่น้อง
โอ้ฝนตกขึ้นนี่ตกแห้งพี่น้อง
จะได้กินหรือบ่ล่ะ
ฝนตกคืนนี่ป้าตะยานย้านเถียงนาไป <laughs> ปานนั้น ย้านต้นไม้ล้มทับกับปานนั้น ความว่าแห้ง อืม
มันอันนี้บ่ได้มีน้ำ บก น้ำบ่เคยมีจักเทื่อ
มันแห้งร่นได้มันก็
ฝนตกมาเดือนกว่าเนาะเดือนนิดๆมันมาตกหากระตกสองเทื่อมื้อวานนี้กับมื้อนี้เนาะ
บ่อิ่มโตนะ เมื่อวานกับมื้อซืน
เมื่อคืนนี้กับเมื่อคืนเมื่อวานนี้เนาะสองเทื่อก็
แม่นบ่
พอมีหน่อยนึงพี่น้องเนาะเพราะว่าดินมันเกินเบิดนะมันบ่ได้พอน้ำต้นเนาะมันก็
อืม
ตกมาใส่มันก็บกเบิด
ส่วนหลาย
แต่ถ้าตกอีบานนี้มันข้างเลยพี่น้องบานนี้เนาะเพราะว่าดินม
ด้นัอยู่คันใด
นเกินอิ่มแล้วมันอิ่มแล้วเนาะ
โตไป
พอแบบมันเกินอิ่มเนาะ
มันอิ่มแล้วมันก็ปะ
สิปะให้น้ำอันนั้นเลยบัด
นี่ล่ะอยู่เทิง เทิงหน้าอยู่ดุมมันอิ่มเลย
คือเก่าพี่น้อง
อยู่ไร่อยู่นา
แม่ออกมาบัดนี้แม่ก็บ่ายพุ่นเนาะอ้ายไปเลาะป่า ไปเบิ่งสวนนำเนาะ ตอนแม่ก็สิจักตอบแม่ย่างมาแม่นบ่ เพิ่นอยากเลาะเฮ็ดเลาะป่ามานะบ่ได้อีซังได้แต่ผักติ๋วมาเป็นกระตา
อืม เด้ เด้ แม่เราไหลหน่อไม้ หน่อไม้โจดพี่น้อง
ลูกไผ่ก็จม
ของแซ่บ
ฮักหน่อไม้ฮักหน่อไม้
<laughs>
หน่อไม้นี่เฮ็ดบ่ได้บ่ ชมสิแอบไว้
มันก็ไล่แต่ว่ามันบ่หน่อมันบ่ห้ลายเนาะแม่เนาะ
ได ทางปัญหาว่ามันแข็ง
เออ
บ่คือแกงมันอ่อน
นอนหน้าเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยว้าวโอ้ยันเที่ยงหลบก็ปะนะ
มันแข็งแล้ว เปียกจนฮอดอันนั้นตีนสาดพู้นแหละ
พอพ้นห่วยเนี่ยว่าจะไปเลี้ยงกบโอ้ยไผ่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยกบเขียดห้องแซวแซวเมื่อคืนนี้โอ้ย
ฝนมันสาด
นาย นายนำ
เพราะว่าลุงห้ามเอาอันนั้นหัวโขกมาสากบ่ได้สาก หัวโขก คือว่าหัวโขกมันมีสองอันบ่แม่
หาชายบ่เห็น
นี่แต่โอ้โคมมันบ่ซื้อมาโอ้โคมอยู่บ้านอันหนึงของข่อย ล่ะ
เออ
หาก็บ่เห็น บ่โคกแนวสาวบ่เห็น
มันบ่ถูกไม้อันนั้นนำจ้ะค่ะตะปูค่ะ
เฮ็ดหยังกินข้าวเช้า
ขัวเห็ดเพาะอีก <laughs> นี่ ไปเอามื้อเช้านี่
สุกแล้ว
สุกแล้ว ให้แม่ซิเบิ่งซิเบิ่งหน่อย
อันเราอันใหญ่อันนี้ก็อ่อน
เออ ตัวมันอ่อนแน่ตัวอัน
บ่
เมื่อวานนี้แฮงมีแต่อันใหญ่ๆเนาะ
วันนี้ครับจน
ซ้ำใหญ่กว่าโปมือพู้น
จะไข่ ซื้อไข่
ซ้ำไข่ไก่อันน่ะไก่ลาด
เป็น10เนาะในหน่วยใหญ่เนาะ
อืม
ขนาดหน่วยซำมาก
มื้อนี้ได้น้อยหนึ่งเพราะบ่ได้ไปไกล
โรคขาป้าเราไปหาอีก
จงให้อาญาหน่อย
และส่วน
ว่าอาญาหน่อยมันมัก
สาวไปทาง
อาญาโกมันมักแฮง จงไหวว่า
เออ
จึก
นี่
โอ้ยเบิ่งเลยในนี้
อืม
หันไหนอยู่นอกหัวนะ
โอ้
แถวน้ำต้นแถว แล้วก็เลาะไปหา
แก่มันเน่าหมดเลยเวลามันจะแก่
ทางหน้าบ่แอด ทางหน้าบ่แอดก็ แต่หน้าเฮามันเคยออกแล้วแล้ว
เราแล้วก็ลกกะที่จะหาทางไป
เออ
เอ้าก็กาแล้วแล้ว
เยี่ยมแม่เลย
ใช่ไหม
กินนะ
เออเอาตอกและพอสวยๆแล้วก็กินโลดเลย
ดัง เยี่ยมเขากินของยาทำกินแล้วเขา
สบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะก็มาพบกับเฮาตอนกินข้าวแล้วพี่น้อง ตอนกินข้าวเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะฟ้าวด่วนๆตอนนี้เฮาก็สิไปโลกาเนาะหญ้า โลกก่อนแล้วแล้วก็สิหลายๆแล้วเรามาหลายสักพักหนึ่งแล้วเนาะ เฮาก็จับมาอีกเทิง ผัวกับลุง ตอก ต่อสานไปอีกเนาะ เพื่อที่จะเฮ็ดขี้ไฟพี่น้องเพราะว่า เฮาก็บ่ทันได้มีขี้ไฟเนาะตั้งเตาเมื่อคืนนี่ก็จนเปียกจนเบิดพี่น้องเครื่องใช้ของซอยพี่น้อง สามีกับลุงเพิ่นก็ได้ ต่อขี้ไฟออกอีกเนาะ นี่อีแม่ ได้กับแม่ย่ามันหุงวันนี้พี่น้อง ได้บ่แม่
ยัง
ได้จักมัดเอ้ามันคือบ่มีน้ำอยู่นี่ เออ นี่ แม่ได้หามาด
ได้ลายลงโลกวังหนึ่ง
ค่ะบ่
โลกหน้าพงโลกหน้าแหงท่านผู้ชมเอ้ย
ไว้เติบเลย กาก็บ่มีน้ำ
ใจ กากับบ่มี
น้ำฝนตกแห้งก็น้ำบ่อยู่
กากับมามันสิตายแล้วพอมันขึ้นมาอีกโลก
อ่ะ จนเรื่องเนาะพี่น้อง
ยมมันความมันขึ้น
เออ มันสิบ่ติดขนาด
บ่ ติดกระเพาะเอา
เออง่ายอยู่เนาะ อยู่ทางนั้นติดขี้ตมโอ้ย
บ่ อยู่ฝุ่นหันขี้ต้ม
อ่ะ
อันนี้มันบ่ได้แมน
อันนี้ขี้ดินทรายเนาะ
ดินชา
ยังอันนี้ยังอยากวางเนาะผู้ดีอันนี้ฮะ กะแม่แม่หัน ความว่าเค็ม
บ่
เค็มกระเดี่ยกระดอเค็ม
อันนี้คันพ้นตกใส่นะโอ้ยแห้งมันใหญ่พอดีแล้วนี่
บ่
มันแน่ว่ามันกระด้านแดดมันตายหรอกค่ะ
ซ้ำ สิเป็นกีบใหญ่ๆโลดเด้อเนาะ
ที่ก็บอกคอดอก
อืม ทรกม่วนอยู่เพิ่นบ่มีน้ำเนี่ยนี่ นี่เห็นมัดใหญ่เติบ นี่ ทางมันจะขาดนะแม่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาลกกาพี่น้อง มาเบิ่งว่า <laughs> สิได้จักมัดเม็ดหนึ่งอันนี้ เบิ่งตั้งกล้องก่อน เหลือแม่ป้าอยู่ในอีก3-4โต
ฮะ
จนแห้งปลา
ในกระทงเหรอ
เออ
พี่บ่เน่าบ่โทษ
มันก็บ่เน่านะมันแห้งๆ แต่ก็คิดว่าเงินอยู่ในกระทง <laughs> แล้วจับเบิ่งเอาปลา
คือตอนนั้น
เอามันเป็นแห้งๆเป็นแบบเป็นเกาะครึ่งเกาะเงินนี่เด้ แต่แท้บ่ป้าแห้ง แหม่เพราะอันนี้มันคือบ่ออกแหม่
หื
เพราะฉันมันคือบ่ออก
เอาพาดใส่มือนะที่
แหม่
ไปทำนั่นแล้ว
มันไปเกาะนะ พอแล้วบ่นี่
มันก็โตลงหนามมันกระโดดเพิ่นเอง
มันออกเองมันบ่
มันคือนั่งบ่เจ้าก็ไปสิอยู่เบิ่งที่โตแท้
มันหลุดออกเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวดินชะ เปื่อยเละแล้วลงน้ำ
สิได้บ่มัดหนึ่ง ดกนี่มีแต่โอ้ดำนี่มีแต่เห่าเลยเนาะ
ก็มันแน่แบะนะ ถ้าเราเนี่ยไข่คือ ขัดมั่งแล้วก็มันแน่มั่ง
เขาอย่างหดเครื่องพุ่นบ่แม่
ฮะ
เขาอย่างหดเครื่องบ่แม่
แม่มั่งฮะ แล้วแล้วแล้วมันนี่ละ
บ่
มันนั่งกระโตบ่มีหนาม
เออ
คือมีหนามอีนางไปดำซอยช่องทำ
นี่พี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยพอกันดกกะก่อนพี่น้อง มาเบิ่งว่า <laughs> สิได้ ติดหนึ่งของแม่ย่าได้อยู่บ่ได้ แม่ย่าได้ฮอด6มัดแล้ว7ทั้งนี้แล้วเฮานี่เครื่องมัดบ่ทันได้พี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนนี้สิได้ขึ้นปะ <laughs> ไปแม่ละลก <laughs> สิขึ้นไปเฮ็ด
ไปเฮ็ดกินตอนเที่ยงแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ แม่กินอิหยัง ป่นปลาดุก
กินปลาดุก
แกงบ่หั่นกะ
จักหมูสิปนจักหมูสิแกง
ได้รวมๆอยู่23มัดพี่น้อง <laughs> เพราะข่อยนี่สิได้อยู่5-6มัดหรือ4มัดนี่แหละเรื่องของอีแม่ <laughs> เบิดเบิ่งใหญ่เลย23มัดพี่น้อง
แล้วกะห่างเนาะ กะมันบอกออกแดดวานเธอแดด
น้ำก็บ่มี บ้านกะแล้ว
บ่มี
ตัวเกิดแน่ตัวบ่แน่
เจ้าหน้ากระตกว่านนี่มาชื่นนี่แหละ จนมันสิตายหมด
ใครแต่ว่าฝนตกมาให้
บ่ใช่ก็บ่ได้ร่ำซ้ำ ไปแล้วสิปั้นปองขึ้นไปทางใด
มีแต่ถ้าหากะเรือเขาแล้วมาลำ อันนี้ก็ยังว่า ไอ้ยังสิบ่พอสำเนาะแม่เนาะ
บ่น่าถาแตะหมู่ทั้งมวลเลยนี่ จะได้มาบ่ออกป้าละชอบก็บ่ออก ป้าละชอบเล่น หวาน
ฝนมันบ่ตกเนาะบ้านตอนบ้านก็ยังบ่มีน้ำสำเนาะแม่เนาะ มันเป็นเล็ดนี่
วานกะวานพง มาดำแอมาโลกก็โลก พงอีกคือเก่า ตกลงมามันบ่แห้งมันบ่มีน่ะ
ตอนเกี่ยวพุ่นแหละสิลอยๆเอา <laughs> มันสิตกตอนถ่ายพุ่นแหละ
ร้อยเกี่ยวเขาเส้นชื่อ
<coughs> จนเพียงหัวเข่า ตอนเกี่ยวพอน้ำหลายตอนลำพอบ่มีน้ำ อู้ ตอนนี้เราก็ขึ้นเนาะว่า แม่ย่าลกก่อนพี่น้อง เราก็สิมาเก็บผักไป แกงหน่อไม้พี่น้อง นี่สวนเนาะ นี่เด้กกหมกถั่วถั่วฝักยาวพี่น้องกัน กกหมกพริกก็เริ่มซืนกก หมักแตงเก่งพี่น้อง นี่ นี่นี่ นี่นี่ หมักแตงจริงบ่มันหมักแตงขี้ตัว กกใหม่กกตอกแถวนี้ก็เริ่มซืนพี่น้อง กงของพริกเนาะ เบิ่งหมากพริกก่อน หันเด้หน่อยหนึ่งเห็นน่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องนี่ น่าสิหลายอยู่เนาะดอกมันอันนี้อยู่ อะไรพี่น้องมาฮอดตอนนี้เฮาก็สิได้อำลา พี่น้องเนาะ คือว่าไปเบิ่งตอนเฮ็ดกินพุ่นแหละพี่น้อง คันบ่ได้เฮ็ด คันบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้เบิ่งหน่อยหนึ่งซะพี่น้อง <sighs> ตอนนี้ก็ ขอตัวเก็บผักก่อนพี่น้อง ไป ผักต้นมะเขือนี่ก็หลายอันนี้พี่น้องเอ้ย